เครื่องเสียงเวทีในเขตโคราช พรมิวสิค บริการให้เช่าเครื่องเสียง เวทีแสงสี โทร ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า ห้า เก้า สอง สอง เก้า บริการให้เช่าเครื่องเสียงไฟแสงสี วงดนตรี รองรับวงดนตรีสดอิเล็กโทน และโฟล์คซอง เกี่ยวกับงานบันเทิงทุกชนิด โทรสอบถามกันก่อนได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า ห้า เก้า สอง สอง เก้า ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านในเขตโคราชและพื้นที่ใกล้เคียง ราคาเป็นกันเอง โทรมาสอบถามเช็ควันว่างสำรองจองคิวกันได้เลยนะครับ ยินดีตอบทุกเสียงทุกสาย โทร ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า ห้า เก้า สอง สอง เก้า พรมิวสิค เครื่องเสียงเวทีให้เช่าในเขตโคราช